สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นทาง NBT นบทนครศรีธรรมราชนะคะพบกันวันนี้วันพฤหัสบดีที่12กุมภาพันธ์2558กับดิฉันจิตเลขาสุขนทจรและคุณทชนพรมสมสุขค่ะครับใกล้จะถึงวันแห่งความรักนะครับวันวาเลนไทยพรุ่งนี้13สุข13นี้ฝรั่งเขากลัวนะฮะกลัวทําไมคะวันที่ไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าไหร่ ลัคกี้นัมเบอร์อ๋อเลยฮะค่ะเราต้องแบบว่ามองให้เป็นโชคดีฝรั่งก็อาจจะมองมันจะมีเรื่องเล่าต่อๆกันมามว่าเลข13เนี่ยเป็นเลขที่ไม่ดีเบอร์ห้อง13เบอร์อะไรที่เป็นเลข13เนี่ยจะไม่ดีอะไรอย่างนี้แต่ว่าบางคนเขาก็เลือกให้13เป็นลัคกี้นัมเบอร์แต่ว่าเดือนนี้แน่นอน14เป็นลัคกี้นัมเบอร์มากกว่าแล้วก็ตรงวันหยุดด้วยนะครับหลายพื้นที่ก็เตรียมจัดงานแห่งความรักนะครับ วันแห่งความรักแล้วก็เดือนนี้มีตรุษจีนด้วยนะครับในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับประเด็นข่าวท้องถิ่นวันนี้นะครับมีผู้ใหญ่ในเวทวงการเมืองเดินทางมาที่นครศรีธรรมราชนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มาที่นครศรีธรรมราชก็ติดตามขับเคลื่อนง,งานด้านของคนพิการในพื้นที่นครครับค่ะแล้วก็กกตจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็ได้ทําการเร่งสองโครงการสําคัญคนะคะนั่นก็คือโครงการสร้างศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยแล้วก็การเลือกตั้งประจําตําบลเนี่ยบอกว่าน่าจะสร้างให้ครบทั้ง23อําเภอเลยนะคะแล้วก็ยังมีโครงการสร้างพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยด้วยนะคะก็ คาดว่าต้องรองรับการเลือกตั้งคาดว่าจะมีการเลือกตั้งในปีหน้าค่ะเรื่องหนึ่งนะครับถ้าใครไม่ได้ไปทานก็ถือว่าเกือบจะเฉยไหมเ<ะ>ช,ย,ช,ย,ชยเฉยข้าวตามสั่ง10บาทของลุงช้างป้ารมเนี่ยมีคนหนึ่งไปมาแล้วเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านผีรัศักดิ์หินเมืองเก่าท่านไปเนี่ยไม่ใช่ว่าไปโปรโมทอะไรเพราะาร้านนี้ก็ดังมาตั้งนานแล้วแต่ท่านอยากไป ชิมจริงๆว่า10บาทมันอร่อยแค่ไหนหแล้วก็จะเป็นต้นแบบให้ร้านอื่นๆด้วยถ้าเกิดว่าต้นทุนไม่มากนะักพอที่จะขาย10บาทได้ก็จะสามารถเป็นต้นแบบให้ร้านอื่นทําตามได้ด้วยค<ะ>่ะดูภาวะอย่างนี้แตกต่างกันมากนะร,ระหว่างการที่ทานข้าว10บาทแล้วเราทานไม่อิม่มเราทาน2จานก็แค่20คบ,บาทแต่ว่าบางจานนะคะ45บาทบางคนก็ยังไม่อิ่มนะมันก็อาจจะมีเด็กเสิร์ฟมีเครื่องปรับอากาศอ๋อน่นต้องคิดเงินด้วยใช่ไหม ก็ทุกอย่างมีมูลค่ามีมูลค่าหมดนะครับแต่ว่าบรรยากาศของที่ท่านผู้ว่าเพียรศักดิ์ไปแยววันนี้มีให้ชมกันด้วยนะครับเอาละครับไปเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันวันนี้นะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่จังหวัดนครเพื่อตรวจเยี่ยมและขับเคลื่อนงานด้านคนพิการครับ พลนบทเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมด้วยนางนภาเศรษฐกรผู้อำนวยการสำนักง,งานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติได้นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อตรวจเยี่ยมการขับเคลื่อนงานด้านคนพิการโดยมีนายพรีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชให้การต้อนรับนะครับ สำหรับการเดินทางตรวจเยี่ยมครั้งนี้ทางจังหวัดนครก็ได้บรรยายสรุปผลการดำเนินง,งานด้านคนพิการซึ่งมีผู้พิการที่ได้ขึ้นทะเบียนคนพิการแล้วจำนวน43,378คนนะครับโดยผู้พิการประเภทการเคลื่อนไหวทางร่างกายมีจำนวนมากที่สุดรองลงมาเป็นความพิการทางการได้ยินหรือว่าสื่อความหมาย และน้อยที่สุดคือความพิการทางด้านออทิสติกครับค่ะสำหรับการดําเนินงานของศูนย์บริการคนพิการจังหวัดนครศรีธรรมราชตลอดปี2557ที่ผ่านมาสํานักง,งานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติได้ผนึกความพร้อมแล้วก็ซักซ้อมแนวทางการดําเนินงานในการจัดตั้งและจัดบริการของศูนย์บริการคนพิการระดับจังหวัดให้มีการดําเนินงานเป็นไปในทิศทางเดียวกันอีกทั้งได้เตรียมความพร้อมให้กับเจ้าหน้าที่มีความตระหนักรู้แล้วก็ตื่นตัวต่อาการดําเนินงานสู่ประชาสังคม และวัฒนธรรมอาเซียนในปลายปีนี้ด้วยนะคะในโอกาสนี้พลตํารวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มอบนโยบายเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายให้สําเร็จตามวัตถุประสงค์พร้อมมอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้พิการจํานวน10รายแล้วก็ได้ทําการ มอบรถโยกสําหรับคนคบพิการจํานวน6คนด้วยนะคะจากนั้นก็ได้ตรวจเยี่ยมให้กําลังใจศูนย์บริการคนพิการร้อมชมการสาธิตอาชีพของกลุ่มคนพิการจากพื้นที่เทศบาลขุนทะเลด้วยค่ะครับผู้พิการท่านไหนหรือผู้ปกครองที่ชมพวกเราอยู่นะครับท่านอยากจะให้ผู้พิการที่บ้านไปฝึกอาชีพ คนครนี้โชคดีมีศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการอยู่ที่ที่สะแก้วที่ท่าสารานะครับก็จะต่อยอดสามารถประกอบอาชีพได้ถ้าเห็นว่าศักยภาพสามารถทํางานได้อยู่ก็จะสามารถดํารงชีพเลี้ยงตนได้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับไปติดต่อกันได้นะครับค่ะต่อกันที่กะกะตจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเร่งเดินหน้า2โครงการสําคัญเพื่อสร้างฐานรากระบบการเมืองที่เข้มแข็งแล้วก็รองรับการเลือกตั้งที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในปีหน้า นายธงชัยวัฒนพิสิทธิ์ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยนายวินัยทิพสุวรรณนายสวัสดิ์สมัครพงศ์คณะกรรมการการเลือกตั้งและนายสมบัติจันทราผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกันแถลงข่าวถึงแนวทางการดําเนินงาน ของทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประจําจังหวัดนะคะในช่วงที่ว่างเว้นการเลือกตั้งว่าได้มีการดําเนินงานอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างระบบการเมืองให้เข้มแข็งด้วยการเร่งดําเนินโครงสร้างศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งประจําตําบลให้ครบทั้ง23อําเภอหลังจากที่ได้นําร่องแล้ว1แห่งในอําเภอเมืองในปี2557ที่ผ่านมา ซึ่งจะเป็นเครือข่ายกลุ่มสําคัญของกะกะตในการช่วยประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งในระดับต่างๆมีส่วนร่วมในการจัดการเลือกตั้งเฝ้าระวังการกระทําผิดกฎหมายเลือกตั้งและแจ้งเบาะแสผู้กระทําผิดกฎหมายเลือกตั้งครับพร้อมกันนี้กะกะตจังหวัดนครศรีธรรมราชยังได้ดําเนินโครงการสร้างพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยโดยการอบรมให้ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งและหน้าที่พลเมืองแก่กลุ่มเป้าหมายนักเรียนนักศึกษา ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายระดับอาชีวศึกษาและมหาวิทยาลัยจำนวน27สถาบันทั้งหมด27รุ่นรุ่นละ70คนนะครับเพื่อสร้างความภาคภูมิใจในสถาบันพระมหากษัตริย์และความเป็นไทยปลูกฝังความเป็นพลเมืองสร้างวิถีประชาธิปไตยและสร้างจิตสำนึกพลเมืองให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมและบ้านเมืองรู้ถึงพิษภัยของการทุจริตนะครับนอกจากนี้ท่านประธานกกตก็ยังกล่าวถึงการจัดเวทีการมีส่วนร่วม ในการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนต่อการร่างรัฐธรรมนูญและการปฏิรูปประเทศในส่วนของจังหวัดนครบ้านเราพรุ่งนี้นะครับที่โรงแรมราวดีวันศุกร์ที่13กุมภาพันธ์นะครับก็เปิดเวทีครั้งแรกมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้แทนจาก80องค์กรหลังจากนั้นก็จะจัดต่อเนื่องอีก10เวทีระดับอำเภอนะครับแล้วก็จะมีเวทีใหญ่จากส,บ,สบชส่วนกลาง จะเปิดกว้างให้ผู้สนใจทุกคนในวันที่27มีนาคมนี้ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับเอาละครับไปที่ข่าวเรื่องของการกินแบบไม่ ไม่เปลืองนักนะครับจะบอกยังไงเพราะว่าสิบาทหายากจริงๆนะครับโดยท่านผู้ว่านะครับพ่อเมืองของเราท่านพีรศักษ์หินเมืองเก่าก็นําผู้สื่ข่าบุกครัวลงช้างป้ารมนะครับเพื่อพิสูจน์อาหารตามสั่งจานละ10บาทขณะที่ลงช้างป้ารมก็ยืนยันว่าจะยังขายราคาเดิมต่อไปครับ นายเพียรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยนายราชิตสุดพุ่มประหลัดจังหวัดนครศรีธรรมราชและหัวหน้าส่วนราชการพร้อมสื่อมวลชนนะครับเดินทางไปเยี่ยมและก็ให้กําลังใจร่วมพิสูจน์อาหารตามสั่งของร้านลุงช้างบ้ารมของนายสิทธิชัยชนสิทธิ์อายุ6 1ปีหรือว่าลุงช้างและป้ารมนางอารมณ์ชนสิทธิ์60ปีนะครับตั้งอยู่ริมถนนสายวัดโพสเดชวัดทุ่งแย้หมู่ที่แปตบลโพสิเดชอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่ได้ขายอาหารตามสั่งทุกอย่างในราคาจานละ10บาทส่วนน้ำแข็งและน้ำดื่มนั้นฟรีนะครับแถมยังให้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตโดยบรรยากาศภายในร้านรารตั้งแต่ก่อนที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะเดินทางมาถึงก็คับคั่งไปด้วยลูกค้าที่มาใช้บริการเป็นประจำเนื่องจากมีราคาถูกซึ่งหาได้ยากในภาวะเศรษฐกิจ ปัจจุบันนะครับหลังจากนั้นลุงช้างก็ได้ทําการปรุงอาหารรวมแล้วก็6เมนูจํานวน4ชุดนะคะได้แก่ผัดผัก,ผกรวมมิตรทะเลคณะหมูกรอบกระเพราหมูไข่เจียวหมูสับเกาหลาแล้วก็หมูทอดสําหรับคณะของผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งสิ้นเนี่ยยีคนซึ่งเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดชิมพิสูจน์รสชาติอาหารแล้วก็ถึงกับยกหัวแม่โป้งให้เลยนะคะพร้อมอกับพูดว่าร้อยจังหูค่ะพี่จีนและเมื่อ <laughs> <c oughs> คิดเงินค่าอาหารที่สั่งในครั้งนี้แล้วปรากฏว่าราคาเพียง878บบาท เท่านั้นค่ะในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้กล่าวชื่นชมลุงช้างว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจเป็นสาธารณะช่วยเหลือประชาชนในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำขณะที่ลุงช้างก็เปิดเผยถึงเคล็ดไม่รับที่สามารถขายอาหารตามสั่งในราคาจานละสิบบาทได้ว่าจะเลือกซื้อวัสดุปรุงอาหารครั้งหนึ่งเนี่ยมากๆซึ่งจะทําให้ได้ราคาที่ถูกกว่าปกตินะคะแล้วก็จะไม่คิดกําไรมากนักโดยลุงช้างบอกว่ามีกําไรวันละประมาณ500-600ถึงบาทก็สามารถอยู่ได้เพื่อเป็นการช่วยเหลือ ประชาชนลดค่าครองชีพทําให้ตนเองและครอบครัวนะมีความสบายใจมีความสุขที่ได้มีส่วนร่วมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ่10บ,บาทนะครับ20คน800กว่าบาท <c oughs> ก็40 40บาท40กว่าบาทถ้าไปทานร้านร้านอื่นนยะผมว่า ได้ไม่กี่จาน6เมนูนะ4ชุดอ่ะ800กว่าบาทถูกจริงๆนะคะใครใที่ยังไม่ได้ไปชิมเหมือนพี่จีนบอกระวังจะเชยเชยน่าจะมาอยู่ใกล้สถานีเราบ้างนะครับใช่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเขาบอกว่าเปิดตั้งแต่เช้าจนถึง 2>, 2โมงใช่ไหมคะบ่าย2โมงก็ไปอุดหนุนลุงช้างป้ารมกันได้ค่ะคช่วงหน้านะคะจะ พาไปตามคําเชิญของผู้ว่าค่ะบอกว่าออกมาเชิญชวนให้ไปร่วมงานประกวดโคเนื้อแล้วก็งานวันวาเลนไทน์สไตล์คาวบอย2015กับผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะครับแล้วก็หนึ่งกำลังใจดีๆที่โรงแรมทวิโลตัสได้ส่งให้ทุกปีปีนี้เป็นครั้งที่7แล้วนะครับกับการมอบอมยิ้มปันรักวาเลนไทน์แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้เครื่องดื่มให้กับทหารหารในพื้นที่3าจังหวัดชายแดนภาคใต้ถึงแม้ว่าจะไม่ยิ่งใหญ่แต่ว่าเป็นหนึ่งกำลังใจที่จะเติมเต็ม พลังในการทํางานของข้าราชการในพื้นที่ชายแดนใต้นะครับค่ะแล้วก็เมื่อวานที่ผ่านมาก็มีการเปิดประชุมสภาเทศาบาลน,นครนครศรีธรรมราชสมัยสามัญสมัยแรกประจําปี2558นะคะที่ประชุมสภาก็เสียงส่วนใหญ่มีมติให้ถอนยติขอความเห็นชอบและขออนุมัติงบ24.5ล้านบาทในโครงการก่อสร้างท่อส่งน้ําประปาโดยเห็นควรให้กลับไปศึกษาเพื่อหารูปแบบที่เหมาะสมค่ะครับนั่นคือข่าวช่วงหน้าครับช่วงนี้พักสักครู่ก่อนครับ ให้หนูติดเภสั์โอ้ยแต่พ่อติดเงินเฟ้อผมติดช่างยนต์ให้หนูติดพี่บานแต่แม่ติดกระเป๋าแฟบก็รอช่วยได้หนูติดวิศวะแต่พ่อติดเงินชัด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 ก็รอช่วยได้จะสอบติดปวสหรือปริญญาตรีสาขาที่เป็นความต้องการของประเทศให้กู้เงินไปเรียนก่อนจบแล้วมีงานทำค่อยผ่อนใช้คืนคุณกองทุนกรอ มานครต้องนอนทวิโลตัสโทร075323777โรงเรียนเสริมสวยก่อนทิพย์สีแยกขวัถนนวิชายอดฝีมือเยี่ยมมารยาทงามรับใช้สังคมบริหารงานโดยคุณประคองลิกิตการโทร075323641รอดแบนอินเทอร์เนต็ตเพิ่มเป็น10เมกราคาเท่าเดิม590บาทโทร 5 3 2 0 0 0 3หรือ1 5 3 0 กลับมาติดตามข่าวในช่วงที่2กันต่อนะคะเริ่มที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชขอเชิญร่วมงานการประกวดโคเนื้อชิงแชมป์ภาคใต้ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและงานวาเลนไทน์สไตล์คาวบอย2015 นายพิรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าอบตอดุสิตได้ร่วมกับประสุสัตต์จังหวัดนครศรีธรรมราชเครือข่ายโคขุนศรีวิชัยกำหนดจัดประกวดโคเนื้อชิงแชมป์ภาคใต้ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนชสุดาสยามบรมราช,ชกุมารีและงานวาเลนไทน์สไตล์คาวบอย2015ในวันที่14กุมภาพันธ์2558ณสนามโรงเรียนวัดวังรีบุญเลิศหมู่ที่5ตำบลดุสิตอำเภอถ้ำพรรรา ทั้งนี้เพื่อร่วมกันส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวและการสร้างอาชีพสร้างไรายได้ให้แก่เกษตรกรในช่วงที่ราคาย,ยางพาราตกต่ำอีกทั้งเพื่อเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการปรับปรุงและพัฒนาสายพันธุ์โคเนื้อสู่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อในพื้นที่ภาคใต้ เพื่อสนับสนุนการประกอบอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อและเป็นการอนุรักษ์แม่โคเนื้อพันธุ์ดีไม่ให้ถูกทำลายและเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโคเนื้อของเกษตรกรในพื้นที่ภาคใต้ครับนอกจากนี้ยังได้กำหนดจัดกิจกรรมงานวาเลนไทน์สไตล์คาบอย2015อีกหนึ่งกิจกรรมด้วยนะครับโดยกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่8นาฬิกา30นาทีเป็นต้นไปที่สนามโรงเรียนวัดวังรีบุญเลิศหมู่ที่5ตำบลดุสิตอำเภอท่าพรนาราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โอกาสนี้ขอเชิญชวนผู้สนใจเข้าร่วมงานดักล่าวทั้งภาคกลางวันและกลางคืนนะครับช่วงนี้คาวบอยบ่อยคนที่ออกงานสังคมในนครเนี่ยต้องเตรียมชุดนี้ไว้เลยนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ว่าท่านจะหลงไหลในเรื่องของคาวบอยเป็นพิเศษทุกงานนะคะถ้าเป็นท่านผู้ว่าแล้วก็ต้องตรีมงานเป็นคาวบอยนะต้องมีม้าประจำมีปืนค่ะต้องมีปืนเี่ยปืนไปด้วยมีปืนมีม้าประจำตำแหน่งผู้ว่านะครับเอาละครับกิจกรรมดีๆที่ทาวินโรตัส และก็กิจกรรมเหล่านี้ทากันมาทุกปีนะครับโดยเสยนาธิการกองทัพภาคที่4รับมอบอมยิ้มคุกกี้เครื่องอุปโภคบริโภคน้ําใจจากโรงแรมทาวิโลตัสนะครับเพื่อส่งเป็นกาลังใจให้กับกําลังพลในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้เนื่องในวันวาเวลนไทน์ครับที่โรงแรมทาวิโลตัสนครศรีธรรมราชพลตรีวัฒนชัยประสานเกษมเส,มเสนาธิการกองทัพภาคที่4ได้รับมอบอมยิ้มคุกกี้ เครื่องอุปโภคบริโภคน้ำใจจากนายจักพัฒน์ลีเลิศพันธ์กรรมการผู้จัดการโรงแรมททมิโลตัสนะคนสรศรีธรรมราชและบริษัทในเครือดอกบอกคู่นะครับภายใต้การจัดกิจกรรมส่งยิ้มส่งใจสู่3จังหวัดเชลนภาคใต้โดยสิ่งของที่มอบให้ในครั้งนี้ประกอบด้วยอมยิม้ม168ลังนะครับขนมคุกกี้1,500ถุงและเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อนำไปมอบให้แก่เหล่าทหารตำรวจข้าราชการรวมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในะครับเนื่องในวันวนาเลนไทน์ เพื่อแสดงออกถึงความรักความห่วงใยแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ท่ามกลางความรุนแรงและเสี่ยงต่อการสูญเสียครับโดยนายจัก,กพัฒน์ีเลิศพันธ์เปิดเผยนะคะว่าโครงการดังกล่าวได้ดําเนินการติดต่อกันมาเป็นปีที่7เพื่อให้มีส่วนร่วมในการสร้างขวัญกําลังใจแก่เจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้และจะดําเนินการต่อไปจนเหตุการณ์ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้กลับเข้าสู่ภาวะปกติทางด้านพลตรีวัฒนชัยประสานกเกษม เสนาธิการกองทัพภาคที่4กล่าวว่าของขวัญที่มอบให้จะช่วยกระตุ้นให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้มีกำลังใจต่อสู้และแก้ไขปัญหาโดยจะเร่งนำสิ่งของที่ได้รับไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเร็วที่สุดพร้อมกับขอขอบคุณในความรักความห่วงใยที่ได้รับจากประชาชนแนวหลังแต่อย่างไรก็ตามนะคะกองทัพต้องการให้เหตุการณ์ความไม่สงบยุติลงโดยเร็ว ต่อกันที่ที่ประชุมสภาเทศบาลนาครน,นครศรีธรรมราชเสียงส่วนใหญ่นะคะมีมติถอนยติขอความเห็นชอบและขออนุมัติงบ24.5ล้านบาทในโครงการก่อสร้างท่อส่งน้ำประปาโดยเห็นควรให้กลับไปศึกษาเพื่อหารูปแบบที่เหมาะสมอีกครั้ง ในการประชุมสภาเทศบาลนครน,นครศรีธรรมราชสมัยสามัญสมัยแรกประจำปี2558ณห้องประชุมสภาเทศบาลนครน,นครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้มีนายเคารพอิสระภ,ภยัยบูรณ์ประธานสภาเทศบาลนครน,นครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุมทางด้านคณะผู้บริหารเทศบาลนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาววัฒเสนาพงศ์นาย,ยกเทศมนตรีนครน,นครศรีธรรมราชได้มอบหมายให้นางฮูวัยดียะพิสุวรรณอุเซงรองนายกเทศมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนและมีสมาชิกสภาเข้าร่วม ประชุม21คนลา3คนซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความเคร่งเครียดเนื่องจากมีการนำเสนอยติสำคัญจำนวน6ยติครับโดยเฉพาะการนำเสนอยติเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างท่อส่งน้ำประปาจากโรงกรองน้ำทุดทองถึงโรงกรองน้ำประดูชัย ใช้งบประมาณ24.5ล้านบาทโดยใช้เงินทุนสำรองสะสมประจำปีงบประมาณ558นั้นนะครับ2,558นั้นทางสมาชิกสภาเทศบาลได้ยกมือขอวิปรายกันอย่างดุเดือดนะครับโดยเสียงส่วนใหญ่เห็นว่าโครงการดังกล่าวไม่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาการขาดน้ำประปาในช่วงหน้าแล้งที่จะถึงนี้ได้นะครับเนื่องจากเทศบาลยังไม่มีแหล่งน้ำของตัวเองนอกจากนี้สมาชิกสภาเทศบาลบางกลุ่มมองว่าควรชะลอโครงการดังกล่าวออกไปก่อนนะครับเพื่อทำการปรับปรุงระบบท่อประปา มูลค่า1 2 7ล้านที่มีอยู่เดิมนะครับซึ่งกำลังทำการซ่อมแซมพื้นที่เสียหายจำนวน2จุดว่าสามารถใช้การได้หรือไม่นะครับซึ่งหากใช้การได้ก็จะทำให้เทศบาลสามารถร่นยะทางการวางท่อประปาได้3กิโลเมตร ซึ่งจะลดก็ประมาณได้กว่า10ล้านบาทนะครับโดยภายหลังการอภิปรายค่ะประธานสภาเทศบาลก็ขอให้ที่ประชุมลงมติปรากฏว่าที่ประชุมทั้ง21เสียงเห็นชอบให้มีการถอนยติดังกล่าวเพื่อให้หน่วยงานที่รับผิดชอบได้กลับไปศึกษาเพื่อหารูปแบบที่เหมาะสมอีกครั้งนะคะนอกจากนี้ที่ประชุมสภาเทศบาลน,นครนครศรีธรรมราชก็ยังได้เห็นชอบผ่านยติขอกู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือทกศของสถานธนานุบาลเทศบาลน,นคร ออนครศรีธรรมราชเป็นเงิน50ล้านบาทเพื่อรองรับความเดือดร้อนของผู้ปกครองในช่วงเปิดเทอมใหม่ปีการศึกษา2558ซึ่งมีเงินสำรองอยู่เพียง20ล้านบาทค่ะ,อะเอาละครับปิดท้ายของข่าวนี้ก็คือเงินที่จะใช้ในช่วงเปิดเทอมนะครับผู้ปกครองที่ต้องเตรียมเงินไว้เปลี่ยนทรัพย์สินให้เป็นทุนเป็นเงินนะครับที่จะใช้กับน้อง,น,องนักเรียนนักศึกษา ใช่ในช่วงเปิดเทอมกันเอาละครับไปดูเรื่องของราคายางพารากันนะครับโดยสำนักงานตลาดกายางพารานครศรีธรรมราชแจ้งการซื้อขายยางวันที่12กุมภาพันธ์วันนี้นะครับโดยยางแผ่นดิบกิโลกรัมละ58บาท55สตางค์ครับยางแผ่นดิบคุณภาพ3าถึงสเอร์เซนตกิโลกรัมละ46บาท63สตางค์ราคาท้องถิ่นกิโลกรัมละ48บาท60สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น1-3กิโลกรัมละ63บสาท15สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น4 กิโลกรัมละ48บาท33สตางค์ครับยางแผ่นลมควันชั้น5กิโลกรัมละ47บาท88สตางค์ยางฟองกิโลกรัมละ46บาท2สตางค์และยางคัตติ้งกิโลกรัมละ43บาท20สตางค์รวมปริมาณยางที่เข้าตลาดกลางยางพาร,รานครวันนี้อยู่ที่6 0 0 0กิโลกรัมครับ ต่อกันที่พยากรณ์อากาศประจําวันนี้ค่ะลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกําลังอ่อนแต่ยังคงทําให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนําความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทําให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเป็นแห่งๆอันหนึ่งในช่วงวันที่1 3ถึง16กุมภาพันธ์นี้จะมีคลื่นกระแสะลมตะวันตกจากประเทศพมา่าเคลื่อนเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอน บนทําให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าขนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นและอากาศจะเย็นลงโดยจะมีผลกระทบบริเวณภาคเหนือและภาคกลางในช่วงวันที่13ถึง14กุมภาพันธ์นี้และบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วง15ถึง14 15กุมภาพันธ์นี้นะคะขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้อากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด19-22ถึงองศาเซลเซียสสูงสุด31-32อถึงองศาเซลเซียสนะคะลมตะวันออกความเร็ว15-35ถึงกิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง1-2ถึงเมตรจังหวัดนครศรีธรรมราชมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีอากาศเย็นในตอนเช้าทะเลมีคลื่นสูง1-2ถึงเมตรอุณหภูมิอยู่ที่2 0 3สถึงอองศาเซลเซียสค่ะไปต่อที่ขา่าวบริการวันนี้นะครับ สำนักนายกรัฐมนตรีขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการสร้างความโปร่งดองสมารฉันการปฏิรูปประเทศการปฏิรูประบบราชการและการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับโดยให้แสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางการรับเรื่องร้องทุกข์หนึ่ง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 ในสามช่องทางประกอบด้วยโทรศัพท์สายด่วนของรัฐบาลหน11 11ึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งกดสองให้บริการ24ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ เว็บไซต์ไปที่ www.1111.go.th แล้วก็ส่งจดหมายไม่ต้องติดสแตป์นะครับไปที่ตู้ปอนอ .1111 11ครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชขอเชิญผู้สนใจสั่งจองเข็มที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุครบ5รอบวันที่2เมษายน2558เพื่อนำเงินรายได้สมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาโดยสามารถสั่งจองได้ที่กองกลางสำนักงานประลัดสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานจังหวัดทุกจังหวัดและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศหรือสอบถามรายละเอียดที่022821 007022825378โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชมีความประสงค์รับสมัครนักเรียนเพื่อสอบคัดเลือกเข้าเรียนปีการศึกษา2558จำนวน7ชนิดกีฬานะครับรับสมัครจนถึงวันที่14กุมภาพันธ์นี้สอบถามได้ที่075 30-20-31อง,งครับองค์การสวนพฤกษศาสตร์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีการดําเนินงานด้านการจัดการสวนพฤกษศาสากลขอเชิญชวนนักถ่ายภาพนักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่สนใจร่วมส่งภาพเข้าประกวดได้ตั้งแต่1กุมภาพันธ์ถึง30มิีนาคมนี้สอบถามรายละเอียดที่053841234ด้วยพระครูกาชาตหรือว่าเจียมกิติสารโรอดีตเจ้าวาดวัดหน้าพระบรมธาตุอายุ93ปี ได้มรณภาพด้วยโรคชราขณะนี้คณะสงฆ์ตั้งศพบำเพนน็ญกุศลณวัดหน้าพระบรมธาตุโดยจัดให้มีการสวดพระพิธรรมทุกคืนและพิธีปิดศพวันที่16กุมภาพันธ์นี้นะครับเพื่อรอพระราชทานเพลิงศพต่อไป ด้วยคุณแม่ทิมกลับละอองอายุ106ปีซึ่งเป็นยายของดิจเยช้างอสอมทนะคะได้ถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเจ้าภาพตั้งศพบ,บำเพ็ญกุศลณนะบ้านบางงูหมู่ที่2ตําบลแม่เจ้าอยู่หัวอํเาเภอเชียงใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชกําหนดชาปนกิจศพวันจันทร์ที่16กุมภาพันธ์2558าบณชาปนาสถานวัดแม่เจ้าอยู่หัวอํเาเภอเชียงใหญ่ค่ะครับขาวหมดแล้วครับช่วงนี้อากาศไม่ค่อยจะมีฝนตกเท่าไหรน่นะครับแต่ว,ว่าช่วงเช้าจะ จะสว่างช้าหน่อยะนะครับตอนเย็นเหมือนอตอนนี้สี่โมงครึ่งข้างนอกอากาศยังร้อนอยู่นะครับจะตามฤดูกาลจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากตัวสุขภาพจะมีฝุ่นจะมีความชื้นมากก็จะเสี่ยงต่อการไม่สบายของคนที่อาจจะเป็นโรคภูมิแพ้นะครับค่ะควันนี้เวลาของข่าวท้องถิ่นหมดลงแล้วนะคะเรา2คนร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีครับ